เจริญพรคุณโยม อาตมาภาพนี้ เป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ ใน ประจำอยู่ในอาวาสนี้หรือวัดใหม่เชตวันชื่อว่า พระครูวินัยธรเดชา สัจจาสโพหรือนามสกุลว่าจันพวง ได้มาอยู่สถานที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เดิม ที่เริ่มก่อสร้าง เป็นสำนักสงฆ์มาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ปัจจุบันนี้ เป็นวัดโดยถูกต้องตามกฎหมายเถรสมาคมแล้วได้ชื่อว่าวัดใหม่เชตวัน หมู่ 5 ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการ ก่อสร้าง วัด นี้มาเป็นเวลา ก็หลายปีด้วยกันแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2527 นะ 2527 จนถึงปัจจุบันนี้แต่การดำเนิน ที่อาตมาภาพได้มีจิต เป็นกุศลเพื่อที่จะสร้าง ตั้งใจที่จะสร้างพระอุโบสถ หลังนี้เพื่อให้เป็นพระอุโบสถหลังแรก ของวัดใหม่เชตวัน อาตมาภาพนั้นจึงได้ ดำเนินการ ก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ เพื่อให้สาธุชนและญาติโยมทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน ทำบุญอุโบสถหลังนี้ก็คือก็ต้องขอบอก บุญไปยังศรัทธาแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ด้วยกันกับทางวัดใหม่เชตวัน วัดใหม่เชตวันนี้ ที่ได้ดำเนินการก่อสร้างมานะเริ่มแต่การสร้างอุโบสถมานี้ก็เมื่อพ.ศ. 2557 ก็เป็นเวลา หลายปีแล้วด้วยกันแต่ก็ยังไม่ลุล่วงยังไม่สำเร็จ นะตอนนี้ก็ญาติโยมทั้งหลายก็ได้เห็นอยู่ที่ได้มองเห็นอยู่นี่แหละก็คือยังมีแค่โครงสร้างเพียงแค่ ผูกคานนะไว้แต่ยังไม่ได้เทปูน แต่บทดังนี้ที่จะก่อสร้าง อาตมาภาพ ก็ได้ให้ช่างแล้วก็ ญาติโยม ได้มา ดูมาสร้างร่วมกัน ในครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นเงินหลาย บาทอยู่เช่นเดียวกันก็โบสถ์หลังนี้ก็กว้าง หน้า6 เมตร หน้ายาวก็16 เมตรนะด้วยกัน นะตอนนี้ก็ดำเนินการ ก่อสร้างมาก็ที่ญาติโยมได้เห็นอยู่เนี่ยก็เว้นมาหลายปีแล้วก็มา ช่วงนี้นะก็ เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจคือ เมื่อโรคโควิดเข้ามาเศรษฐกิจก็ตกต่ำในภายปี2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ก่อร่างสร้างเพิ่มต่อก็หยุดมาเป็นเวลาหลายปีด้วยกันตอนนี้ก็ ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธา ในการที่จะร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมสร้างพระอุโบสถ กับ อาตมาภาพหรือ กับทางวัดนี้ก็ขอเชิญเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ไม่ว่าโยมจะมีศรัทธาด้วยการเป็นเจ้าภาพมาร่วมทอดผ้าป่าก็ดี หรือว่าทอดกฐินก็ดีหรือว่าโยมมีจิตศรัทธา จะ ดำเนินการหรือมีศรัทธาที่จะ ทำบุญด้วย ตามกำลังของโยมก็ได้ เป็นเจ้าภาพเล็กน้อยก็ได้ตามแต่ญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมสร้างด้วยกันแล้วก็ขอเชิญเจริญพรก็ตามนี้ถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธานั้นจะร่วมก่อสร้างก็ ขอให้ญาติโยมติดต่อแล้วก็สอบถาม มากับทางอาตมาภาพได้ในตามเบอร์โทรนี้ เบอร์โทรนั้น คือ 092 751 5563 อีกทีนะโยมนะ 092 751 5563 ตามเบอร์ที่ได้จดไปนี้ แล้วก็โยมอยากจะโอนเข้าในบัญชีเลย ที่โยม จุดประสงค์อยากจะโอนเข้าบัญชีร่วมทำบุญด้วยก็ตามหมายเลขบัญชีนี้คือธนาคารกสิกรไทยนะ หมายเลข 055 319 5055 นะโยมนะ 055 319 5055 พระเดชาจันพวงนะคุณโยมนะก็จะ ตามที่ได้บอกญาติโยมไปตามนี้